วีนัสลูกลงมากินข้าวเย็นได้แล้วนะ
ฮะ เย็น นี่เรานอนไปถึงเย็นเลยเหรอ ค่ะแม่ หนูกำลังลงไป
วันนี้ลูกนอนเยอะจังเลยนะ สงสัยเมื่อวานที่ไปเที่ยวกับคุณพ่อมาน่ะเหนื่อยแย่เลยล่ะสิ <laughs> พอดีแม่มีเรื่องจะคุยนิดหน่อยเลยปลุกมาน่ะ
ก็นิดหน่อยค่ะ ว่าแต่คุณแม่มีเรื่องอะไรเหรอคะ
ปีนี้ลูกอายุครบสิบแปดแล้วใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ
คือว่าตอนแม่ออกไปซื้อของน่ะนะแม่เห็นเขาติดรับสมัครนักเรียนน่ะลูกอยากไปหรือเปล่า
อืม ก็น่าสนใจนะคะ ช่วงนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรด้วย
งั้นลูกก็ขึ้นไปเก็บของซะนะพรุ่งนี้แม่จะไปส่งที่ท่ารถ
พรุ่งนี้เลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ งั้นหนูขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ
ได้จ้าตื่นเช้าๆนะลูก
กว่าจะมาถึงนะ ฉันนั่งกินก็แล้ว นอนกินก็แล้ว นอนก็แล้ว ดูวิวก็แล้ว ไม่ถึงสักทีฉันอุตส่าห์นอนตั้งนาน เมื่อยก็เมื่อย อยากพักเต็มทีละ ฉันยังต้องนั่งไม่เมื่อยอยู่ตรงนี้อีก ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมฉันถึงไม่ไปเดินเล่นข้างนอก สงสัยกลัวผู้คนมั้ง ฉันก็ไม่รู้จะไปบ่นกับใครดี